สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมล ก้านสันเทีย ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านพระที่นั่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ดิฉันนำเสนอผลงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ เรื่องการพัฒนาทักษะการเชื่อมโยงความรู้สู่ความคิดทางคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับ ไม่เกิน หนึ่งแสนค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โดยการใช้สื่อการสอนผ่าน OBEC Content Center และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ค่ะ แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ เราได้นำสื่อจาก OBEC Content Center คือ นักเรียนนะคะ ปัจจุบันขาดความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นสมรรถนะที่สำคัญในการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ และขาดการพัฒนาตนเอง ดังนั้นการใช้สื่อ OBEC Center นะคะ จะช่วยในการพัฒนาตนเองให้นักเรียนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ จึงได้ค้นหาสื่อจากหลายแหล่งการเรียนรู้ค่ะ และได้พบสื่อที่มีคุณภาพจาก OBEC Content Center แล้วนำมาใช้กับนักเรียนนะคะทำให้เกิดประสิทธิภาพทำให้นักเรียนนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ และได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในการใช้สื่อ OBEC Content Center นะคะ เป็นสื่อที่น่าสนใจค่ะทำให้นักเรียนกระตือรือร้นในการเรียนรู้ สามารถดึงดูดความสนใจนักเรียนนะคะ ได้เป็นอย่างมากค่ะ สื่อ OBEC Content Center นะคะ มีสื่อมากมายนะคะ ที่คุณครูจะสามารถไปจัดการเรียนการสอนได้อย่างหลากหลายค่ะ ชวนเพื่อนครูทุกคนนะคะ ร่วมกันใช้สื่อ OBEC Content Center กันนะคะ